ปั้นเคยโดนบิดอ่ะ
Oh my god.
อย่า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 เลย อย่ามาบิดปั้นเลย นี่พี่เองนะเนี่ย โอ้ทุกคนทรงนี้อะทรงนี้ดูบิดชัวร์ทุกคนถ้าทุกคนเล่นเซิร์ฟวีพี่ แล้วเห็นคนที่ชื่อว่าน่ารักสีน้ำเงินนะ ให้รีบรีบรีบเอาไต่เขาตัวกากาที่สุดแล้วก็แครอทนะ จะได้ไม่มายุ่งอีกเลย <laughs> พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น พี่เอาตัวประกันให้ปั้นไม่บิดหรอกอู้หูเราก็พูดดูเหมือนจะทรงบิดเขาเหมือนกันนะเนี่ยพี่เป็นพี่หนูนะ ไม่อะพี่ไม่ใช่พี่หนู <laughs> พี่คือพี่น่ารัก พี่ไม่ใช่พี่ของฉัน เชื่อปั้นได้100,000,000%เลย พี่เอาปลาหมึกประกันให้ โอ้โอเค งั้นปั้นเอาแครอทประกันให้แล้วกันนะ <laughs> อุ้ยพูดเล่นพูดเล่น ปั้นไปกินข้าวนะ วิอีอี